พี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก พี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะวันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะพี่นะมีทั้งพระเครื่องเครื่องรางนะพี่หลากหลายราคานะครับพระสวยงามทุกองค์ครับพี่ พี่ดูว่าระฆังองค์แรกครับ องค์นี้สวยมาก พี่ดูครับ องค์นี้มวลสารเพียบเลยนะ นี่ครับไม่เรื่อยๆเต็มเลยพี่นี่สวยครับ พี่ดูครับนี่ว่าระฆัง พี่ดูพิมพ์ก่อนนะครับเนื้อหานี่สุดยอด สุดยอด องค์นี้ องค์นี้แบบสวยแชมป์เป็นโลกเลยพี่ พี่ดูนี่ พี่ดูมวลสารเห็นไหม นี่ ดูสิครับพี่ โอ้โหสวยจริง พี่ดูครับ สวยมากครับ โอ้โหไปดูหลังนี่ อือหือ นี่พี่ อือหือสุดยอดแล้วพี่วันละครั้งครับ นี่ครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันสองร้อยบาท พันสองนะองค์เนี้ย สุดยอดจริง สุดยอดจริง พี่ เบี้ยแก้ นี่พี่ รักกำดำเลยโคตรมันเลยพี่ นี่หลวงปู่รอดไว้ในโรงนะครับ พี่ดูการถักเชือกนี่ พี่ดูหลักนี่โคตรมันเลย นี่หลวงปู่รอดนะครับวัดในโรงโอ้โหนี่พี่ โคตรสวยเลยพี่เอ้ยโคตรมันเลย พันห้าครับ ลูกนี้พันห้า ปู่รอดโคตรมันเลยพี่หลวงปู่รอดนะครับพี่ ส่วนลูกนี้พี่ดูครับ นี่โอ้โหมัน นี่ครับ เครื่องรางชั้นหนึ่งเลยพี่ พี่ดูครับ ปู่เอี่ยม มีเชือกเชือกเดิมๆเลยนะยังอยู่เจ้าของเดิมค่อยมาแบบเนี้ย พี่ดูดิครับโอ้โหพี่เอ้ย ปู่เอี่ยม พันห้า โคตรมันเลยพี่เบี้ยแก้มันจริง มันจริง นี่เขี้ยวเสือ จับกระเช้าเงินสวยๆเลยพระปานโอ้โหนี่พี่ นี่โอ้โหพี่บ้านหลังนี้หมอมาสวยๆพี่ดูครับโอ้โห พันห้าขอพันห้านะเขี้ยวเสือตัวเนี้ย เนี่ยวันนี้เมื่อวานเขาโทรมาต่ออยู่ตัวนี้ขายไม่ได้ครับพี่เขี้ยวเสือพ่อเดิม พี่ดูลักษณะจะไม่เหมือนพ่อปานเห็นไหม พี่ดูครับ ดูง่ายเลยสวย นี่ พอเดิมครับ นี่ขอเก้าร้อยตัวเนี้ย เก้าร้อยพี่ โอ้โหพักกิ่ง พี่ดูครับ สวยที่สุดเลย นี่พักกิ่งครับพี่ หลังเป็นนางพญาแบบเนี้ย ยังไม่รู้ที่ไหนนะ น่าจะวัดสุทัศน์นะ นี่ครับ สวยมาก ขอพันห้า พันห้า จัดจงคงอีนี่รูปหล่อหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาสุดยอดแล้วสวย พิมพ์แต่งด้วยหน้าตาจมูกชัดเจนเลย พี่ดูครับ สวยมากๆอือนี่ครับ ขอเจ็ดร้อยองค์เนี้ยพี่ หลวงพ่อจาด ขอเจ็ดร้อย โอ้นี่ตะกรุดลูกขั้นพี่ ตะกรุดลูกขั้น สวยนะลูกขั้นนะพี่ พอเดินมาเข้าใน Google ดูได้นี่ตะกรุดลูกขั้นนะพี่นี่ลูกขั้นแบบนี้เลยนี่นี่ลูกขั้น นี่ลูกขั้น ตะกรุดลูกขั้นครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ มีอยู่แค่อันเดียวนะเจ็ดร้อยครับ นี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ พักกิ่งของตะเคียนครับ น่าใช้ที่สุด พระกู่เมืองอยุธยาครับ นี่ สวยครับพี่ ขอหกร้อยหกร้อย พี่ เหรียญสายอีสานมา เหรียญอาจารย์มั่นโอ้โหนี่พี่ เนื้ออาบาก้าอย่างสวยเลยฮะ เดี๋ยวอาจารย์มั่นพร้อมตลับเลย ขอเจ็ดร้อย อาจารย์มั่นเจ็ดร้อย อาจารย์มั่นมาแล้วก็ต้องเจอลูกศิษย์บ้างพี่อาจารย์ฟั่น โอ้โหนี่คางแตกเห็นไหม นี่คางแตกคมๆเลย นี่ครับเม็ดพระศกนี่เป็นเม็ดๆแล้วคมสวย นี่ครับ นี่ อาจารย์ฟั่น นี่ครับเจ็ดร้อยอันนี้ขอเจ็ดร้อย พี่อย่าลืมนะเก็บไปทางบวกห้าสิบบาทนะ โอนเงินสดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ สายอีสานอีกหนึ่งเหรียญครับพี่เหรียญหลวงพ่อทบ เหรียญหลวงพ่อทบโอ้นี่สวย ไปดูครับโอ้โหหน้าตาหลวงพ่อสวยมาก หลวงพ่อทบ โอ้โหอย่างสวยเลยครับ นี่ขอเจ็ดร้อยเหมือนกัน เจ็ดร้อย พี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยครับ มีจานนะพี่ดูนี่นี่จานนะทองฝาบาทรุ่นแรกสวยครับพระเลี่ยมทองเก่ามานะพี่ นี่สวยมาก เก่าถึงยุคเลยพี่ ทองฝาบาท ขอเจ็ดร้อยนี่เจ็ดร้อยน่าใช้ น่าใช้พี่ ปิดตาปุกไข่ โอ้โหนี่ครับ ปิดตาปุกไข่วัดเชิงเลน สวย หนึ่งในเบญจภาคีเลยครับพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนี่พี่พี่พี่ พี่ หลวงพ่อโสธร พร้อมตลับขึ้นคอเลยสวยมาก นี่ครับ กรมตำรวจ นี่ขึ้นคอได้เลย ขอเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย พี่ครับ พระรอด วัดมหาวันสวยที่สุดในโลกเลยองค์เนี้ย พี่ดูครับ นี่ มีขี้กุเห็นไหม นี่ครับเส้นน้ำตก นี่เส้นน้ำตก ผิวพรรณเดิมๆเลย นี่ ไปดูครับ สวยอ่ะ สวยที่สุดเลย กูวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่เจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยมีประหลอดกอครับพี่ นี่นี่ประหลอดกอครับ ถักเชือกขึ้นคอได้เลยนี่ เก่ายันเชือกกับพี่ประหลอดกอเนี่ย เอาเจ็ดร้อยพอขอเจ็ดร้อยพอ หายากนะประหลอดกอครับเจ็ดร้อย งัวธนูครับ ตะกั่วทำชาหลวงพ่อน้อยพี่ เหลือตัวสุดท้ายแล้วตัวเดียวเนี่ยสวยมาก ตะกั่วทำชา พ่อน้อยเก่า เก่ามาก เจ็ดร้อย พระสังกัจจายทรงเครื่องครับ กุอยุธยาพี่ แล้วจะสวยขนาดนี้เก่าขนาดนี้ เจ็ดร้อย พี่ครับ ปิดตาพระแก้วพิมพ์ปั้น องค์นี้สวยนะ พี่ดูเนื้อหาดิ โอ้โหจมูกโอ้โหตาปากยิ้มหวานเลย เนี่ยพระพิมพ์สังกัจจายพี่พิมพ์ปั้นหรือพระแก้ววัดเครือวัน สวยพี่ดูครับ โอ้โหนี่ นี่รอยลักร่อนสวยๆเลย สวยมาก เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยครับพี่แล้วปิดตาพิมพ์ยืน นี่ปิดตาพิมพ์ยืนพี่ โอ้โหนี่ครับ จานเพียบ จานเพียบ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยพี่ตะกรุดพ่อเงินบางคานครับ พี่ดูครับ อันนี้จานพี่จานในจานตารางนะฮะ เพียบเลย นี่ โอ้โหสวยครับเนี่ยตะกรุดพ่อเงินบางคาน ขอเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพี่ วัดปากน้ำรุ่นแรก พร้อมกรอบเดิมๆเลยไปดูครับ อันนี้เคลือบเลกเกอร์นะ เขามีทั้งเคลือบและไม่เคลือบนะครับอันนี้เคลือบ สวยมาก วัดปากน้ำรุ่นแรกครับ นี่โอ้โหพิมพ์ยันลึกเลย สวยเคลือบแลกเกอร์เก่าๆแห้งๆเลย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยครับพี่ภาพสวยๆทั้งนั้นนะครับพี่ นะครับพี่ พี่ หมากทุยเนี่ยน่าใช้ ปุเอี่ยมวัดหนัง หมากทุยปุเอี่ยมวัดหนัง เจ็ดร้อยบาท อ่า อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะพี่นะแล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะสวัสดีนะครับ